ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์การจัดอันดับกันอีกเช่นเคยเนาะก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมกันนะก็ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับก็จะมีเกมออกใหม่มาค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยจะเอามาแนะนำก่อนที่เราเนี่ยจะข้ามไปในเดือนใหม่หรือว่าเราเนี่ยจะไปสู่เดือนใหม่กันนะครับเนาะในเกมเดือนนี้นะครับก็มีค่อนข้างเยอะแยะมากมายมีทั้งไม่ใช้เน็ตแล้วก็ใช้เน็ตด้วยก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมประจำสัปดาห์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนมาใหม่กันบ้างหรือว่าเกมไหนน่าเล่นหรือว่าน่าโหลดกันบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่าดูกันเลย
Manifest this year, 7+ on the ropes. They ain't doing this.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Final Fantasy 7 The First Soldier นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เปิดให้ทดลอง มานานแล้วนะครับเป็นเกมแนวสไตล์ Battle Royale ที่เราเนี่ยจะผสมผสานเกม Final Fantasy เข้าไป แล้วเกมนี้นะครับจะเป็นลิขสิทธิ์แท้จากตัวของ Final Fantasy เลยนะครับภายในเกมนะจะมีทั้งการใช้ skill ได้ใช้ดาบได้แล้วก็สามารถเรียก monster ได้ด้วยนะครับแต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยเลยมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้เนาะแล้วก็เกมนี้นะครับเพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนใน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สำหรับใครที่อยากไปลงทะเบียนรอก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนรอกันได้นั่นเองนะ
Bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, 'cause the people I know. Manifest this year, 7+ on the ropes. They ain't doing
เกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า 7 Million Zombie นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในโลกซอมบี้แล้วก็กำจัดซอมบี้ให้หมดไปประมาณ 7 ล้านตัวเลยค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะเล่นเป็นด่านๆไปเนาะแล้วก็เกมนี้จะมีตัวละครค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าในแต่ละด่านนะครับก็จะมีศัตรูที่ค่อนข้างจะโหดเมื่อเราเนี่ยผ่านมันไปก็เราก็จะได้ตัวละครเข้ามาเพิ่มให้เราเนี่ยสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับแต่ละตัวก็จะมี skill หรือว่ามีสายแตกต่างกันไปเราสามารถเอาของหรือว่าเอา item เนี่ยเพื่ออัปเกรดตัวละครให้แกร่งขึ้นได้นะครับเนาะแล้วก็เกมนี้จะมีระบบกาชาด้วยมีระบบการจัดทีมด้วยนั่นเองภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวเนาะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้ก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่3เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนววิ่งผสมแนวเกมที่เป็นแนวอินดี้เล่นเพลินๆเล่นแก้เหงาแล้วก็เล่นผ่อนคลายเนี่ยก็คือสามารถลองมาเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ninja Showdown นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนินจาตัวหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยต้องพยายามเก็บขนมของเขานะครับเพื่อเอาไปสู่ในร้านค้าไปขายของนั่นเองแล้วภายในตัวเกมนะครับจะมีพวกศัตรูต่างๆที่คอยขัดขวางเราไม่ให้เราเนี่ยเก็บขนมปังหรือว่าขนมของเราเนี่ยให้จนได้นะครับแล้วก็ภายในเกมนะครับจะมีด่านต่างๆให้เราเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยมีทั้ง skin ตัวละครมีทั้งการอัปเกรดดาวกระจายของเราด้วยก็ภาพกราฟิกภายในเกมมันจะออกแนว pixel art ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองไปลองเล่นกันดูได้นะ
Why are we always looking for more?
เกมที่4เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Stranger Things นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทำออกมาในซีรีส์การ์ตูน Stranger Things จากทาง ของ Netflix เลยนะครับแล้วก็ภายในตัวเกมจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยเรียงเหรียญหรือว่าเรียงตัวของบล็อกเนี่ยให้ผสานกันแล้วก็ทำร้ายศัตรูหรือว่าทำร้ายปีศาจที่จะเข้ามาทำร้ายเรานั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับ skill ของเขาเนี่ยอาจจะช่วยในการทำให้ตัวของบล็อกหรือว่าตัวของลูกแก้วเนี่ยให้ตรงสีกันให้มีพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด่านต่างๆในตัวเกมก็มีเยอะแยะมากมายให้เราไปเล่นกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่คือห้ามพลาดเลยทีเดียวนะ มาอยู่สลับเกมอันดับที่ 5 กันหรือว่าเกมครึ่งทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Land นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมในสไตล์รถยิงกันนะครับที่เราเนี่ยเตรียมรถของเราเพื่อมายิงกันชิงความเป็นที่ 1 หรือว่ายิงจนกว่าฝั่งเราหรือว่าฝั่งศัตรูเนี่ยจะชนะไปนะครับเนาะก็เกมนี้เป็นเกมที่จะเล่นเพลินๆเล่นสนุกๆได้เนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำหรือว่าระดับกลางๆก็สามารถเล่นได้รถของเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับให้สามารถยิงเป็นไฟได้ยิงเป็น RPG หรือว่ายิงเป็น sniper ก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นเกมที่มันจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้ดูได้
Why are we always looking for more?
เกมที่6เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็บวกผสมแนวเนื้อเรื่อง แล้วก็ผจญภัยเข้าไปด้วยเนี่ยก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Pin Strike นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะรับบทเป็นตัวละครที่เป็นนักบวชที่จะพยายามช่วย เด็กที่หายไปนั่นเองนะครับภายในตัวเกมนะครับจะมีปริศนาแล้วก็เนื้อเรื่องให้เราไปค้นหาหรือว่าไปแก้ไขปริศนากันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีอะไรต่างๆให้เราค้นหาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเอกของเราสามารถใช้อาวุธได้ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวของหนังสติ๊กนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้ เกมที่7เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนว RPG แล้วก็บวกผสมแนวภาพเนี่ยสุดน่ารักน่ารักหน่อยแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Star Healer นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปตะลุยในดาวต่างๆนะครับแต่ละดาวเนี่ยก็จะมีพวกปีศาจแตกต่างกันไปเลยนะครับตัวละครเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ละตัวก็จะมีสายแตกต่างกันไปเช่นเดียวกันนะครับบางตัวมีทั้งตัวของปืนมีทั้งตัวของอาวุธต่างๆที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดใช้กับตัวละครของเราให้โหดขึ้นได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันดูได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเอง สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sight Room นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสยองขวัญอยู่แล้วก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้ไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตหรือว่าฆาตกรอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามหนีออกจากที่นั่นให้ได้นะครับในการหนีออกจากที่นั่นเราก็ต้อง แก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับเนาะเป็นเกมที่ ค่อนข้างจะมีภาพที่จะหลอนๆหน่อยๆเนาะก็ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่1ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันดูได้
I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights.
เกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Digimon New Generation นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เอา ตัวของการ์ตูน Digimon มาทำเป็นเกมในสไตล์รูปแบบ RPG Turn Based นั่นเอง ภาพกราฟิกก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่สวยงามมากๆ มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเดินใน map ชมวิว ชมเมืองอะไรต่างๆ ได้ มันค่อนข้างจะกินสเปคมากๆเลย มีระบบการสุ่มกาชา มีระบบการอัปเกรดตัวละครเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันดูได้ เกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า The Outland Zombie Survival เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้นะครับที่เราเนี่ยต้องหุงหาอาหารเพื่อดำรงชีวิตหรือว่าการคราฟของเพื่ออยู่รอดจากซอมบี้ให้ได้นะครับเนาะภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้เนาะเป็นเกม Open World ด้วยนะครับ สามารถวิ่งไปไหนก็ได้ หรือว่าเป็นเกมนึงที่น่าเล่นมากๆเลยนะ
The way, tell 'em I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on 'em, watching.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาก็ขอมาได้ของทุกคลิปเลยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
I'ma go. Yeah.